มาหา Robux เติม Roblox ฟรีกันดีกว่าครับจากแอปหาเงินออนไลน์ได้เงินจริงครับจะเป็นอย่างไรนั้นที่สำคัญผมไม่ได้มาหลอกหรือมาโกหกอะไรทั้งนั้นเพราะผมไม่ได้รับรีวิวจากแอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้อย่างแน่นอนเลยครับจะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้นอกจากจะมาดู Robux เติม Roblox ฟรีกันแล้วเรามีแจกอั่งเปา wallet ฟรีๆในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะฮะไม่เป็นการเสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ตยาทุกท่านเลยกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut สวัสดีครับผมเติม Robux ฟรีๆเข้า Roblox ง่ายๆครับวันนี้เรามีแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์มานำเสนอแล้วบอกเลยว่าแอปนี้นะ popular มากเพราะเราเคยรีวิวไปแล้วฮะแล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลยแต่จะเป็นแอปพลิเคชันไหนนั้นนะครับอย่างที่เราเคยบอกกันไปว่าเราไม่ได้รับเงินมารีวิวแอปพลิเคชันนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเล่นเองทดลองเองจึงนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะเพราะฉะนั้นเชื่อใจและมั่นใจได้เลยนะครับผมว่าแอปพลิเคชันนี้จะเล่นได้จริงๆเอาล่ะไม่เป็นการเสียเวลาแต่อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ Robux ได้ฟรีๆนะยังได้อย่างอื่นอีกด้วยนะครับจะน่าสนใจน่าเล่นขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูติดตามพร้อมๆกันเลยครับ และแอปพลิเคชันในวันนี้นั่นก็ได้แก่นี่เลยครับผม Cash Yo Cash Yo แอปพลิเคชันนี้นะครับเราเคยรีวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ต้องบอกก่อนว่าหากใครที่เป็นผู้ติดตามเก่านะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยแอปนี้ผมเคยรีวิวแล้วเอามารีวิวใหม่ทำไมอย่างที่เคยแจ้งกันไปเลยนะว่าถ้าแอปพลิเคชันไหนสามารถเล่นเราได้เงินจริงไม่หลอกลวงแล้วก็ได้เงินจริงๆเนี่ยผมก็จะนำมารีวิวซ้ำนะครับเพราะว่าพี่ๆท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยจะได้รับรู้แล้วก็รับเห็นกันว่าเฮ้ยมันมีแอปที่ไม่หลอกลวงนะเพราะตอนนี้แอปหลอกลวงเยอะมากจริงๆรวมถึงใครเป็นผู้ติดตามเก่าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับนอกจากที่เราอาจจะรีวิวแอปซ้ำแต่ไม่เป็นไรเนาะเพื่อเป็นการยืนยันอีกหนึ่งอย่างคือเรามีแจกอั่งเปากันฟรีๆด้วยนะครับในท้ายคลิปวิดีโอนี้เพราะฉะนั้นนะครับโหได้กับได้นะฮะเพราะฉะนั้นกดติดตามเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นค่ายของ Otter Pound Studio นะครับผมและแอปพลิเคชันนี้มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 10 ล้านดาวน์โหลดไปแล้วนะครับยอดรีวิว 23,000 รีวิว 4.7 ดาวเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่มีเกมมีภารกิจข้างในนะครับให้เราทำการเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นและที่สำคัญนะไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนและโฆษณาเนี่ยไม่เยอะจนน่ารำคาญนะครับผมบอกเลยแอปนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแอปที่ดีแต่แอปพลิเคชันนี้เนื่องจากว่าเราเล่นแบบสายฟรีใช่ไหมฮะไม่เชิญเพื่อนไม่ต้องแบบว่าไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นนะฮะหรือเก็บสะสมเหรียญเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหากใครที่แบบว่าจะเล่นเกมแบบใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อะไรแบบนี้แล้วก็เก็บสะสมเหรียญไปเพื่อเป็นแลกเป็นเงินเนี่ยก็สบายๆเลยโดยแอปนี้นะเขาสามารถนะครับรับรางวัลได้หลายช่องทางมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Garena Robux Gift Card หรือ Grab Card Steam นะฮะหรือจะเป็น True Money Wallet ก็มีให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวคร่าวๆกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรขออนุญาตพี่ๆนะครับที่มาทำการรีวิวด้วยนะผมขออนุญาตนำมาให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับและขอ Lazada หลายครั้งแล้วนะครับสามารถใช้ได้ตลอดเกมก็สนุกแต่อยากให้มีเพิ่มเกมอื่นๆขึ้นมานะครับเป็นเกมง่ายๆวิ่งเก็บเหรียญหน้าก็น่าสนุกอะไรแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆนะจ๊ะพี่จ๋าเกมสนุกมากโหลดมา2วันนะฮะได้วันที่2แล้วแต่ได้เลเวล1อยู่แต่ไม่เป็นไรเกมสนุกดีโฆษณาเยอะอยู่นะครับถ้ามีเกมใหม่จะดีมากๆเลยแล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับรีวิวเมื่อเดือนพฤษภาคมวันที่30เนาะเป็นเกมที่แจกรางวัลจริงแต่คิดว่าจะไม่เยอะนะครับพอที่จะเป็นรายได้จริงๆจังๆ เพราะเงินรางวัลน้อยเหมือนเกมเกมหนึ่งเท่านั้นเองอย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากเป็นเกมฟรีนะจึงอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บสะสมเหรียญนิดนึงแล้วก็มันไม่สามารถที่จะสร้างแบบรายได้ให้เราแบบหุ้ยแบบเยอะแยะมหาศาลอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นแค่แบบว่ารางวัลหรือว่าเงินเล็กๆน้อยๆนะครับแหมแต่ว่าแค่เล่นเกมเราได้เงินเนี่ยถูกไหมหรือได้เป็น voucher Lazada ไปแลกเป็นส่วนลดเนี่ยมันก็คุ้มแล้วนะฮะเอาเป็นว่าดูรีวิวแค่นี้คงจะไม่พอนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันในแอปกันเลย let's go และตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไง Roblox Gift Card เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอย่างนี้นะครับขออนุญาตออกหน้านี้ก่อนหน้าหลักของแอปพลิเคชันนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะครับเมนูแรกนะครับจะเป็นเมนูหน้าหลักเอาไว้เล่นเกมหรือทำกิจกรรมต่างๆเมนูที่2นะครับก็จะเป็นแบบว่าภารกิจต่างๆนะฮะเมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัว rank นะครับเป็นแบบเก็บสะสมแบบว่าแต้มเติมอะไรแบบนี้นะฮะและเมนูสุดท้ายคือเมนูการแลกเงินนะครับหรือแลก voucher ต่างๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปดูเมนูหลักๆก็คือการหาเงินหรือการหาเหรียญเพื่อมาแลก voucher กันดีกว่านะครับตัวเมนูหลักๆนะครับเล่นง่ายๆเลยนะที่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเรื่องของพวกอันดับเรื่องของ spin หรือว่าเป็นกล่องสะสมอะไรพวกนี้อันนี้ไม่ต้องไปดูก็ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะศึกษาได้เองมันไม่ใช่ตัวหลักอะไรขนาดนั้นมันเป็นแค่รางวัลประจำวันเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราสามารถมา spin เลยหรือมาเก็บสะสมได้จากตรงนี้แหละเนาะโดยหลักๆแล้วนะครับท่านบนจะมีทั้งเหรียญทองแล้วก็มีตัวเป็นธนบัตรใบสีเขียวเนาะซึ่งเราจะต้องใช้ธนบัตรใบสีเขียวเนี่ยครับแลกเป็น voucher ต่างๆนู่นนี่นั่นนะโดยเราจะหาจากไหนใช่ไหมล่ะพี่ๆเห็นไหมจ๊ะพี่จ๋านี่ภารกิจท้าทายเขาจะมีเกมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะ10 กว่าเกมเลยนะครับให้เราได้เล่นกันหลังจากนั้นนะครับถ้าสังเกตดีๆเขาก็จะมีบอกสมมตินะเกมแรกนะครับเขาบอกว่าผ่านเลเวล10นะก็คือเล่นผ่านเลเวล10ทั้ง10เลเวลเนี่ยก็จะได้มาประมาณ20ใบเขียวนะครับหลังจากนั้นเมื่อเก็บสะสมครบเราก็สามารถไปแลกแบบว่าตามจำนวนที่เขาตั้งเอาไว้ได้นั่นเองนะแต่อย่างที่บอกไปว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นไม่สามารถนำมาเป็นรายได้แบบหลักเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากมันเป็นแบบสายฟรีแต่ที่ข้อดีของเขาเลยแอปนี้คือมันไม่ต้องเชิญเพื่อนและที่สำคัญคือโฆษณาไม่ได้เยอะจนหน้าลกจกกระตาอะไรอย่างขนาดนั้นนะคืออย่างที่แอปอื่นๆที่เราเคยรีวิวกันไปเนี่ยบางทีอยู่ดีก็เด้งอยู่ดีก็เด้งใช่ไหมแอปนี้ไม่ใช่ครับเขาจะให้เราดูโฆษณาก็ต่อเมื่อแบบว่าเป็นตัวช่วยในเกมสมมติว่าเฮ้ยเราเล่นด่านนี้ไม่ผ่านนะเราตายเราอยากจะเกิดใหม่เราก็กดดูโฆษณา1ครั้งอะไรแบบนี้นะฮะไม่ได้เด้งมามั่วซั่วนะฮะรวมถึงก็จะมีภารกิจประจำวันด้วยเห็นไหมจ๊ะพี่จ๋านี่แฮะเราสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะลองเล่นสักหนึ่งเกมเอาเกมที่เรายังไม่เคยเล่นดีกว่าเนาะซึ่งผมบอกเลยนะมันมีเกมเยอะมากจริงๆนะฮะอย่างเช่นอุ้ยนี่ผมอยากเล่นเกมนี้มากเลยไอ้นี่อะไรนะ Water Source Puzzle ครับโอ้ยมาเอ้าเรากดไปเลยดีกว่านะครับ Water Source Puzzle ดูว่าจะเล่นสนุกไหมแต่ผมว่าเกมเนี่ยสนุกแน่นอนทุกเกมเลยเพราะว่าลองเล่นประมาณ 3-4 เกมแล้วนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ผมยังไม่เคยลองเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เอาละจ้า เราเข้ามาแล้ว Water Source Puzzle นะครับ กด start ไปเลยนะ หลังจากนั้นนะฮะ วิธีการเล่นของเจ้าตัวนี้น่าจะต้องเอานี้มาถึงอันนี้ เนี่ย แค่นี้เลย เป็นแบบว่าให้มันเหมือนกันสีเหมือนกันโอ้โหง่ายเลเวลแรกผ่านไปแล้วนะ มาฮะ กด next ได้เลย ผมบอกเลยนะ ผมว่านักวิทยาศาสตร์ scientist นี่อะไรเงี้ยเอาละเลเวล2เฮ้ย มัน easy นะ easy มากเลย <laughs> นะฮะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาทำนี่ผมบอกเลยนะ นี่ easier easier มากนะ นี่ปึ้ง เป็นไง โอ้โห อุ้ยเลเวล3เหรอนี่ง่ายจัดนะอ๋อยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หากใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะ ผมจะบอกว่ากดติดตามเอาไว้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีรายการวาไรตี้ที่จะสุ่มแจกเป็นทางด้านทั้ง wallet รางวัลต่างๆนะครับยันไปถึงผมบอกเลยมาฮะง่ายมาง่ายๆเลย easy นะบอกเลย easy นะอุ้ยอุ้ยเราอาจจะต้องคิดนิดนึงแล้วนะ เราจะต้องคิดนิดนึงแล้วนะนี่เป็นไงดื้อโอ้ยเหมือนจะยาก มันเหมือนจะยากนะเฮ้ยมันมียากกว่านี้ไหมเนี่ย <laughs> แม่เก่งไงเก่งอ่ะกด next เลยนะฮะแล้วก็น่าจะเรียบร้อยอ่ะตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นกันแบบเบิร์นๆเดี๋ยวจะเห็นความเก่งผมเกิน <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวจะนานไปประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรานะครับมาดูกันต่อนะครับ เรื่องของคำว่าชนะ ชนะเนี่ยจะเป็นเหมือนกับพวกแบบอารมณ์แบบให้แบบกิจกรรมภารกิจอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถมาดูได้เลยนะครับผมส่วนอันดับนะฮะก็จะเป็นเนี่ยว่าเราสามารถเก็บเหรียญได้เท่าไรอะไรเมื่อจบปุ๊บเราก็อาจจะได้แบบว่าเป็นเรื่อง prize นะครับรางวัลอะไรแบบนี้เพิ่มเติมไปว่านี่มีประเทศไทยมีแบบอินโดนีเซียอินโดนีเซียมาด้วยฟิลิปปินส์นะฮะโอ้โหเพื่อนบ้านเรามาครบเลยนะฮะรางวัลมาดูกันดีกว่ารางวัลนะครับฟังให้ชัดเจนเลย รางวัลจะมีหลายแบบมากอย่างแรกคือ True Money Wallet นะครับซึ่ง True Money Wallet นะก็จะต้องเก็บสะสมไอ้ใบเขียวเนี่ยเราให้ครบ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 เราก็จะได้ 0.01 ดอลอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วก็มีเมื่อกี้เลยที่รีวิวข้างหน้าแอปพลิเคชันนะครับ Lazada Voucher นะใช้ 2,000 อุ้ยอะไรใช้อะไรใช้ 2,000 ใบเขียวนะครับจะแลกได้ 20 บาท ถ้าใช้ 7,200 ใบเขียวจะได้ 80 บาท ซึ่งถามว่าเยอะไหมเยอะมากนะครับอ่ะพูดตรงๆเลยมันเยอะจริงๆ แต่ว่าหากใครที่แบบว่าเล่นแบบเพลินๆเล่นไปเรื่อยๆแบบโอ้โหผมเซียนเกมแบบนี้อยู่แล้ว ผมบอกเลยยังไงก็คุ้มครับ แล้วก็ใครชอบเกมแนวนี้ผมว่าก็น่าจะโอเคนะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็วันหนึ่งถอนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็น voucher คืออย่างน้อยปกติถ้าเกมอื่นเราเล่นไม่ได้ตังค์ใช่ป่ะเกมนี้อย่างน้อยก็เล่นได้ voucher ไงใช่ไหมล่ะ รวมถึงมีGarena ด้วยนะครับผม Garena Shell แล้วก็มี Grab อุ้ยนี่อ้วนๆแบบผมนี่ชอบสั่งของมากินนะ เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยเหมาะเลยแจ่มแมวนะฮะ Razer Gold ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันส่วนอันนี้ก็เป็น Roblox Gift Card นั่นเองนะครับ Roblox Gift Card ใช้ประมาณ 18,800 ใบเขียวจะแลกได้ 300 บาทถามว่าเยอะไหมใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยแต่หากใครบ้าคลั่งเล่นเกมแบบแนวนี้เก่งอยู่แล้วนะ บอกเลยผมว่าแป๊บเดียวได้จริงๆนะครับเพราะอันนี้ก็มี request จากพี่ท่านผู้ชมเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นคือแบบเป็นคนชอบเล่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ Steam Wallet Code ก็มีนะครับแล้วก็ Amazon Gift Card ก็มีเช่นเดียวกันนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวแอปเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่ๆนะครับหรือใครก็แล้วแต่อยากจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะ อันนี้แค่มาแนะนำให้ฟังกันนะครับว่ามันมีแอปที่มันไม่หลอกลวง มันเล่นได้จริง ๆนะครับแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆได้รับชมกันล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับสำหรับแอปพลิเคชันได้ Robux แลก Roblox ฟรีอะไรแบบนี้นะฮะเอาเป็นว่ามันก็อาจจะไม่ได้แลก Roblox หรืออะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเดียวเนาะเหมือนแลกได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ที่สำคัญนะครับแอปนี้เราทำการทั้งสแกนไวรัสนะครับรวมถึง ดูแล้วว่าแอปนี้ทดลองเล่นแล้วว่ามันปลอดภัยจึงนำมารีวิวกันเนาะอะไรที่สำคัญไม่ได้รับเงินมารีวิวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นมั่นใจเชื่อใจได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยพูดความจริงทุกประการอย่างแน่นอนนะ เอาเป็นว่าถ้าดีบอกดีถ้าไม่ดีบอกไม่ดีนะครับอย่างที่บอกไปเนาะและที่สำคัญถ้าหากวันนี้ผมผิดพลาดประการใดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะครับอย่างน้อยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เพราะเรานอกจากจะมีแอปแบบนี้มาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมอย่างเรื่อยๆแล้วเราก็มีแจกเป็นอั่งเปา wallet ด้วยนะครับผมโอ้ลิ้นพันไปหมดแล้วนะเอาง่ายๆเลยวิธีการแจกง่ายๆเลยกดติดตามฮะแล้วขอกดไลค์ในคลิปนี้50ไลค์ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าอย่างน้อยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้เกิน50ไลค์หน่อยฮะและที่สำคัญเราจะทำการแจกแบบสร้างลิงก์อั่งเปาขึ้นมาสร้างลิงก์อั่งเปาขึ้นมานะครับแล้วเราจะเอาไปไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้หลังจากลงไปแล้ว45 นาทีโดยปกติแล้วเราจะลงคลิปนะฮะทุกวันเลยเวลาตอนเที่ยงตรงกับตอน2 ทุ่มตรงนะฮะลืมไปแล้ว โดยถ้าคลิปวิดีโอนี้เราลงตอน2ทุ่มใช่ไหมครับเราก็จะทำการลงลิงก์อั่งเปาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ตอน2 ทุ่ม 45 นาทีนั่นเองนะฮะโดยโควต้าปกติที่เราแจกกันเรื่อยๆเนี่ยมากกว่า 30-50 ท่านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เยอะถัวเฉลี่ยกันไปเนาะก็เตรียมตัวรับกันได้เลยนะครับสะสมไปเรื่อยๆเป็นเงินฟรีเนาะและที่สำคัญนะจ๊ะพี่จ๋าหากใครที่แบบไม่เคยทันเลยอุ้ยผมกดลิงก์อ่ะเปาไม่เคยทันเลยพี่ทำยังไง อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆง่ายมากครับก็แค่คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับผมคอมเมนต์ไปเลยนะคอมเมนต์ไปเลยพอผมปรับเปลี่ยนลิงก์นะอะไรแบบนี้มันอาจจะมีการแจ้งเตือนเด้งกลับไปอะไรแบบนี้นะฮะแต่ก็ขึ้นอยู่กับตัว YouTube ของท่านผู้ชมด้วยนะบางท่านก็ไม่ได้การแจ้งเตือนจริงๆแต่ที่สำคัญใครคอมเมนต์นะผมบอกเลยเตรียมตัวไว้ฮะเพราะว่ากิจกรรมใหม่ที่เรากำลังจะเซอร์ไพรส์เนี่ยเกี่ยวกับนี้แหละพี่ๆที่มาคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาพูดคุยกันเนาะเพราะฉะนั้นนะฮะเอาเป็นว่าหากใครที่อยากจะติดตามหรือพูดคุยอะไรนะฮะสามารถนี่เลยมาที่ IG นี้ได้เลยนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยจะแบบว่าพยายามตอบให้ได้ทุกท่านเลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you to the clip จุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับ